โอ้โห เมื่อคืนนี้ Bitcoin pump กระจุยกระจายเลยนะครับ เป้าหมายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ จะไปต่อหรือเปล่าหลังจากนี้นะครับ altcoin ขึ้นมาเป็น double digit เหรียญไหนที่เบรกกันบ้าง คลิปวิดีโอนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ อย่างเช่นเคยนะ ก่อนที่จะการฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มต้นที่ตัวเลข CPI กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ถือว่าเฮกัน เต็ม Twitter เลยนะครับนะสำหรับชาวคริปโตทั้งหลายนะครับนะตัวเลข CPI นะครับนะหรือว่าเงินเฟ้อสหรัฐออกมานะครับ year on year นะอยู่ที่ 3.3% นะครับ ซึ่งถ้าเราดูในช่วงเดือนที่แล้วนะครับอยู่ที่ 3.4 นะครับ เดือนนี้อยู่ที่ 3.3 ก็ถือว่า progress ค่อนข้างดีเพื่อนๆ หรือว่าเงินเฟ้อมันค่อยๆ ลดลงมา ตอนนี้เป็นเดือนที่ 3 ติดต่อกันแล้วนะครับนะถือว่าทำให้ตลาดยิ้มได้เลยในตอนนี้นะครับ ก็เลยได้ส่งผลให้ตอนนี้ S&P 500 all time high ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็ถ้าหากใครชื่นชอบในการเทรด S&P 500 ดัชนีต่างๆนะครับนะก็สามารถที่จะดู XM ในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับ ผมทำคลิปวิดีโอสอนเอาไว้ให้แล้วนะครับเผื่อถ้าใครอยากจะ ลองเทรดสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมนอกเหนือจากคริปโต ซึ่งในนั้นเนี่ยคริปโตก็มีให้เทรดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งทำคลิปสอนเอาไว้ให้แล้วนะ ซึ่งถ้าเราดูนะครับตอนนี้ก็ S&P 500 all time high ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็ถ้าเราดูตลาดคริปโตในตอนนี้นะครับในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็เขียวฟินทั้งกระดานนะครับนะเขียวแรงที่สุดเลยก็คือ LPT นะครับนะแล้วก็มี Render แล้วก็มี Lido แล้วก็มี Not นะฮะแล้วก็ มี Uni นะครับนะก็ถือว่าเขียวค่อนข้างเยอะเลยในณขณะนี้นะครับแต่ก็มีบางเหรียญที่แดงๆก็คือ Akash นะครับแล้วก็มี Floki ที่ยังแดงๆอยู่นะ แล้วก็ Bitcoin นะครับอยู่ที่ 68,400 นะครับนะก็ถือว่าพุ่งขึ้นมาเมื่อคืนนี้นะครับนะแต่พอลุงเจริญพูดเนี่ยตอนช่วงตี 1:30เนี่ยก็เลยร่วงลงมานะครับนะก็เซ็งๆนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะซึ่งเหตุผลหนึ่งเลยนะครับนะที่ ทำให้ราคาร่วงลงมานะครับนะก็คือการที่เฟดเนี่ย อาจนะครับนะว่าปีนี้อาจจะลดดอกเบี้ยแค่ครั้งเดียวนะครับเลยได้ว่าก่อนหน้านี้เรามองว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยถึง 3 รอบในปีนี้ แต่ก็โอเค ครั้งนี้นะครับทำให้เราได้เห็นว่าเฟดอาจจะลดดอกเบี้ยเพียงแค่ 1 ครั้งนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่รู้จริงๆนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเขาอาจจะลด 2 ครั้งก็ได้นะครับคงไม่มีใครตอบได้นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปแต่ที่แน่ๆในช่วงเดือน September นะครับนะก็ถือว่าคนเนี่ยเริ่มมองแล้วแหละว่าน่าจะมีการลดดอกเบี้ยได้สักครั้งหนึ่งนะครับนะหรือว่าเป็นครั้งแรกในปีนี้ แต่ผมไม่รู้ว่าปีนี้จะลดดอกเบี้ยได้ 2 ครั้งหรือเปล่า ก็เดี๋ยวต้องไปว่ากันนะครับแต่ตลาดตอนนี้ชักเริ่มผิดหวังนะครับเพื่อนๆนะราคา บิตคอยน์เนี่ย dip ลงมาเมื่อวานนี้นะครับนะหรือว่าเมื่อคืนนี้นี่แหละนะฮะลงมาตุ้มเลยนะครับหลังจากที่ตลาดมองว่าน่าจะมีการลดได้แค่ครั้งเดียวนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเราดูในเรื่องของ CPI นะครับนะไม่เอาคำพูดของเฟดมาคุยกันเนี่ยนะครับนะก็ถือว่าตัวเลข CPI ออกมานะครับรอบนี้ถือว่าโอเคนะตลาดคริปโตพัมขึ้นมานะครับซึ่งรอบที่แล้วเนี่ยก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ CPI ปุ๊บราคาพัมขึ้นมาแล้วก็เป็นขาขึ้นไปเลยนะครับนะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่ารอบนี้จะขึ้นไปจริงหรือเปล่านะครับนะขอให้จริงแล้วกันนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ CMF กันบ้างนะครับนะเป็นชาร์ต4 week นะครับของ Bitcoin แล้วก็ใช้ Indicator CMF ในณขณะนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าถ้าราคาเนี่ยอยู่เหนือ เส้นลายเหลืองๆตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับหรือว่าที่เป็นลูกศรในขณะนี้จะเกิด blow off top หลังจากนั้นนะครับอย่างน้อยก็ 3 รอบก่อนหน้านี้นะครับนะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่ารอบนี้จะเป็นยังไงแต่ที่แน่ cycle ที่ผ่านมาตอนปี 2020 2021 เนี่ยยังไม่เกิด blow off top เลยนะครับนะก็คือผิดหวังกันไปเนาะแล้วก็รอบนี้เพื่อนๆ CMF นะฮะอยู่เหนือลายตรงนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หรือว่ากำลังจะเกิด blow off top หลังจากนี้หรือเปล่า blow off top ก็คือจุดที่แบบกำลังจะ peak มากๆ จุดที่เตรียมดอยแล้วนั่นแหละนะฮะในอนาคตนะก็คือเป็นจุดที่มีความเป็นไปได้นะครับนะที่รายใหญ่จะปล่อยของตอนช่วงที่แบบมัน parabolic move แบบนี้คือปกติสมมติว่ามันเทรนขาขึ้นแบบนี้ถูกต้องไหมอันนี้ก็คือยัง healthy อยู่ แต่เมื่อก็ตามที่มันเริ่มขึ้นแบบเนี้ยอันเนี้ย blow off top เตรียมตัวนะครับนะเพราะว่ามันเป็นเทรนที่แบบ แรงเกินนะซึ่งรายย่อยจะเข้าโซนนี้นะครับนะแล้วก็รายใหญ่มักจะเทขายในช่วงนี้นะครับนะตอนรินของลงมานะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับแต่ถ้าเป็น blow off top จริงๆผมว่าก็น่าจับตาเหมือนกันเพื่อนๆเพราะว่า blow off top ในรอบนี้เป็นการ blow off top ในครั้งแรกในรอบหลายปีตั้งแต่ตอนปี 2017 เลยนะครับเพราะว่าตอนปี 2020 2021 อย่างที่บอกไปว่ามันยังไม่มี blow off top นะครับนะอันนี้ก็ต้องรอดูว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นหรือเปล่า ซึ่ง indicator CMF เนี่ยก็คือ Chaikin Money Flow นะครับนะก็เป็นการวัดในเรื่องของ การ accumulate แล้วก็การ distribution นะครับหรือว่าการเก็บของการกระจายของ ของกราฟนั่นแหละนะครับนะหรือว่าในเรื่องของการซื้อการขายของกราฟนั่นเองนะครับนะซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่ง indicator ที่เอาไว้ดู moment ต่างๆ กันได้นะครับนะก็ถือว่าเยี่ยมเลยเพื่อนๆนะสำหรับชาร์ตชั้นนี้ถือว่ากาวใช้ได้เลยนะครับประกอบกับนะครับถ้าเราดูชาร์ต Bitcoin นะครับ กับ FOMC meeting 4 รอบก่อนหน้านี้นะครับนะหลังจากที่มีการประชุมเฟดนะฮะโอเคแหละอาจจะพูดถูกใจบ้าง ไม่ถูกใจบ้างนะครับแต่โดยรวมแล้ว 4 ครั้งก่อนหน้านี้พัมขึ้นมาเฉลี่ยเนี่ย20%นะ 20% 22% 26% 19% 27%รอบนี้ถ้าไปสัก 20%เนี่ยราคาบิตคอยจะไปถึง 80,000 ทันทีนะครับนะถ้ามันเป็นเหมือนกับ 4 รอบก่อนหน้านี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ผมว่าสิ่งที่ดีเลยก็คือ S&P 500 เพื่อนๆนะหรือว่าตลาดหุ้นสหรัฐ happy มากๆในขณะนี้นะครับนะไป all time high ได้แล้วนะครับนะโอเค happy นะครับนะเพราะว่าหุ้น tech ต่างๆ ก็ชักเริ่มที่จะ rally ใช้ได้เลยนะครับในตอนนี้ยกตัวอย่างเช่น Apple ก็เพิ่ง all time high ไปเมื่อวานนี้นะครับนะซึ่งหากใครชื่นชอบในการเทรดไม่ว่าจะเป็นดัชนีนะครับ S&P 500 หรือว่า Apple นะครับ Tesla เนี่ยก็มีให้เทรดเช่นเดียวกันสำหรับในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ผมทำคลิปสอนเอาไว้แล้วสำหรับทาง XM นะฮะก็จะได้มี asset อื่นๆ ที่สามารถเทรดนอกเหนือจาก Bitcoin ซึ่ง Bitcoin ก็มีให้เทรดเช่นเดียวกันในแพลตฟอร์มของเขานะลองเข้าไปดูกันได้นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ Bitcoin ใน Exchange กันบ้างนะครับในช่วง 30 วัน หลังสุดแล้วก็ 7 วันหลังสุดเนี่ยถือว่าเซอร์ไพรส์แล้วก็ถือว่า get เลยนะครับนะในเรื่องของ ความต้องการ Bitcoin จากทางฝั่งสหรัฐนะครับซึ่งมองว่าการเอา Bitcoin ออกไปจาก Exchange แบบนี้น่าจะเป็นรายใหญ่นั่นแหละนะครับเพราะถ้าเราดูนะ30 วันล่าสุดจากทาง Coinbase Pro นะฮะถ้าเราดู 38,000 Bitcoin เพื่อนๆที่ได้ถอนออกไปนะฮะถ้าเราดู Binance เนี่ยที่เป็น Exchange ที่ใหญ่ที่สุดนะแค่ 3,000 เองอะแต่ถ้าเป็นที่ทางสหรัฐอย่าง Coinbase เนี่ยมาเข้าไป 30,000 แล้วก็มองแล้วว่าเฮ้ยแบบนี้น่าจะเป็น รายใหญ่ ETF หรือเปล่านะครับที่ หา Bitcoin ไม่ได้แล้วจนส่งผลให้ต้องมา เอาในกระดานเทรดนะครับหรือว่าต้องมาพัม ตาม order book นะครับนะหรือว่าต้องมาซื้อไล่ราคาถ้าต้องการนะอันนี้ถือว่าน่าสนใจมากเพราะถ้าเราดู Coinbase ก็คือทางสหรัฐถูกต้องไหมถอนไปกว่า 38,000 Bitcoin นะครับ Gemini ก็คือทางสหรัฐ 8,000 Bitcoin ฮะเยอะกว่า Binance นะคิดดู Gemini นี่คือถ้าเทียบกับ Binance นี่คือเล็กนะแต่ Binance นี่คือแบบ คือมันเป็น global นะโอเคแต่ถ้าเป็น Gemini ก็คือทางฝั่งสหรัฐ 8,000 Bitcoin Kraken ฮะเซอร์ไพรส์มาก 50,000 Bitcoin โหดมากๆเพื่อนๆ โหดมากๆในขณะนี้นะครับนะก็ถือว่าให้เห็นถึงความต้องการและการของ รายใหญ่ต่างๆที่มีอยู่อย่างต่อเนื่องสำหรับ Bitcoin นะครับนะถือว่า happy มากๆนะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่า ข้อมูล พื้นฐานต่างๆเหล่านี้จะส่งผลต่อราคาให้ไปถึง 100,000 เหรียญหรือว่าให้ไปถึง 80,000 ตาม projection ของ FOMC meeting ที่เฉลี่ยขึ้นมา 20% ได้หรือไม่นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับในช่วงปลายปีนี้มีการเลือกตั้งนะครับน่าจะมีอะไรดีๆหรือว่ามีอะไรพัมๆให้กับชาวคริปโตหรือไม่นะครับแต่ที่แน่โดนัลด์ทรัมป์นะครับอดีตประธานาธิบดีตัวเต็งนะครับที่จะเป็นในสมัยนี้ต่อหรือเปล่าเนี่ยนะฮะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยก็ถือว่ามีการ meeting นะครับนะของบริษัทที่เกี่ยวกับคริปโตค่อนข้างเยอะเพื่อนๆนะล่าสุดถ่ายรูปนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางBitcoin Magazine CEO นะครับนะรวมถึงทาง Bitcoin Mining นะครับหรือว่าเหมืองขุดนะครับอย่าง DC รวมถึงทาง Riot ก็มีการพบปะด้วยเช่นเดียวกันนะครับนะถือว่าโหดใช้ได้เลยนะครับในขณะนี้นะถือว่าโดนัลด์ทรัมป์อาจจะกำลังเข้าไปพูดคุยปรึกษาหารือนะครับนะกำลังจะ launch อะไรแคมเปญอะไรดีๆออกมาหลังจากนี้หรือไม่นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ เหรียญมีม Mother กันบ้างนะครับที่กำลังฮอตกำลังแรงในตอนนี้นะครับนะหลังจากที่ นางแบบนะครับนะคุณอิกกี้นะฮะที่ได้เปิด เรดิโอยังไงดีเป็น กาวเหรียญนี้แล้วกันเอาแบบนั้นไม่อยากจะบอกว่าเขาเป็นเจ้าของนะแต่ ก็ถือว่ากาวใช้ได้นะครับแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะเขาได้ไปถ่ายรูปกับคุณจิมแครมเมอร์เพื่อนๆนะไม่รู้กำลังจะเป็นสัญญาณ top แล้วหรือเปล่าก็ต้องระมัดระวังนะครับนะ ก็ แต่อย่างว่านะฮะเหรียญมีมเหรียญนี้มันเป็นเหรียญใหม่อาจจะ short ไม่ได้นะเพื่อนๆนะก็ อาจจะระวังการย่อด้วยแล้วกันสำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับเพราะว่าเห็นเมื่อวานนี้ราคาก็พัมขึ้นมากว่า 50% นะวันเดียวนะครับสำหรับเหรียญมีม Mother นะครับแล้วก็ในขณะนี้นะครับเอาคอยต่างๆชาร์ตค่อนข้างสวยนะเพื่อนๆนะไม่ว่าจะเป็น Injective นะครับขึ้นมาค่อนข้างแรงแล้วก็มีการเบรกขึ้นมาแล้วก็ stack ตอนนี้เบรกเส้นกดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งได้แจ้งไปใน Discord เอาไว้อยู่แล้วนะครับนะทั้ง น็อตนะฮะน็อตก็เบรกขึ้นมาแล้วเผื่อถ้าใครไม่รู้นะแต่ก็ไม่มีปัญหาคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม Discord ก็แจ้งเอาไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ Not break แล้ว Stack break แล้วนะฮะ Injective ไปแล้วนะฮะก็ลองดูแล้วกันศึกษาดูแล้วกันหลายๆเหรียญตอนนี้ก็ค่อนข้างพัมใช้ได้เลยในณขณะนี้นะครับหรือว่าถ้าใครต้องการ support ที่นี่สามารถกดปุ่มจอยด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเพียงวันละ15 บาทเท่านั้นเนาะก็สามารถได้เข้ามาดูกราฟต่างๆใน Discord กันได้นะครับหรือว่าถ้าใครเป็นสายเทรดอยู่แล้วก็ลองไปดูดิวในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับฟรีไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรนะฮะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ support กันตอนนี้เริ่มดีขึ้นมาแล้วนะครับก็ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ ขอแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับหากใครที่ต้องการเข้ากลุ่ม Discord เพื่อที่จะดูข้อมูลพิเศษต่างๆสามารถกดปุ่มจอยด้านใต้คลิปวิดีโอใน YouTube กันได้เลยนะครับแล้วก็คลิกไปที่เนื้อหาพิเศษกราฟพิเศษตรงนี้กันได้นะครับตกเฉลี่ยวันละ15 บาทเท่านั้นเองนะครับหลังจากที่สมัครตรงนี้ไปปุ๊บอย่าลืมนะครับเข้าไปที่แถบ Community ตรงนี้เพื่อที่จะดูเนื้อหาต่างๆดูกราฟต่างๆจะได้ไม่พลาดเนื้อหาหรือว่ากราฟต่างๆที่สำคัญเพราะว่าบางทีเราอาจจะลืมดูกันไปก็ได้นะครับรวมถึงอย่าลืมเข้ามาในกลุ่ม Discord นะครับ Discord ในห้องแบ่งปันกราฟก็จะมีกราฟต่างๆใส่เอาไว้ให้นะครับซึ่งชื่อของเราเนี่ยเวลาที่เราเข้าไปในกลุ่ม Discord จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงทันทีนะครับหากยังไม่เปลี่ยนให้กดคลิกไปที่ติดปัญหาตรงนี้นะครับแล้วก็กดดูวิธีขั้นตอนการเชื่อมต่อ Discord กับ YouTube กันได้เลยนะครับแล้วก็คนที่สมัครมาเกิน2ปีแล้วนะครับอย่าลืมทักเข้ามาที่ Line @CryptoDog เดี๋ยวผมจะส่งของรางวัลส่งแก้วที่ระลึกไปให้นะครับ